วันนี้นุ้ยจะมาทำลูกชุบส้มให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าวิธีจุ่มสีของนุ้ยทำลูกส้มจุ่มยังไงนะคะ เริ่มต้นด้วยการปั้นเป็นวงกลมให้เป็นรูปส้มก่อนนะคะ อันนี้ ปั้นให้เป็นรูปส้มกลมๆไปเลยค่ะนำไม้มาเสียบนะคะ แล้วก็จุ่มตอนแรกจุ่มสีเหลืองด้านบนก่อนนะคะ ตอนแรกสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ นุ้ยจะเลือกใช้แก้วเล็กๆ เพราะว่ามันจับง่าย แล้วก็เอียงแก้วนิดนึงค่ะ แล้วก็หมุนส้มไปให้เว้นข้างบนไว้ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ตามที่นุ้ยทำเลยนะคะ แล้วก็เอาสีเขียว สีเขียวมาจิ้มตรงกลาง แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ลูกส้มของนุ้ย พอเราวางไปสักพักสีส้มกับสีเหลืองมันก็จะสีสวยเข้ากันดีค่ะ